มาดูเขาขนหลังคาเห็นไหม ขึ้นรถ อันนี้เป็นส่วนห้องน้ำเด้อ อันนี้เป็นหลังคาส่วนห้องน้ำ ตามมาไป ติดติด แล้วเบิ่งตอนเพิ่นเอาลงบัด เออ อันนี้เก็บครับเลย บอกว่า ไปทางพี่ ไปทางพี่ มันสิเดี่ยงใส่
เขาก้อนใครบ้างครับ
โอ้
ถ่ายทำมือสุดท้ายเนาะ
เอาแต่ตอนย้ายหลังคาเนาะ
มือแรกๆว่าถ่ายเลย
ซุมอยู่กรุงเทพฯเขาอยากเห็นนั่น ว่าเอาหลังคามาจั่งใดเพิ่นว่า เอาขึ้นใส่รถมาจั่งซี้เลย
แล้วเขากินข้าวก่อน
เออ ก็ไคแน่อยู่เด้ล่ะ เออ โอ้ ส่วนนั้นห้องน้ำอยู่ทางพุ้นบ่
แม่นครับ
นี่เด้ แล้วแหละ สองหลังพอดีเห็นไหม ซ้ำยกมุงใหม่ละ เนี่ย ยกมาแล้วก็แล้วตั๊ว พุ้น เฮ็ดให้อย่างงาม ฮะ ซ้ำนี่ละ